ยอมทำตามใจคุณพ่อไปเรียนต่อด้านกฎหมายที่ประเทศอังกฤษมานานกว่า 3 ปีนะคะนางเอกเซ็กซี่ปูไปรยาก็จะได้เป็นบัณฑิตกลางปีหน้าแล้วเลยค่ะแถมยังเรียนดีจนมีแววจะได้เกียรตินิยมอันดับที่ 2 ด้วยแต่เจ้าตัวกลับไม่คิดต่อยอดทำงานด้านกฎหมายขอกลับมาโลดแล่นในวงการตามที่ใจรักต่อไปค่ะ
ปูว่าการเป็นนักแสดงเป็นอาชีพที่ จะบอกว่าทำแล้วมีความสุขที่สุดแล้วก็ง่ายแล้วก็มีโอกาสเข้ามาดีๆเยอะมากกว่าอาชีพอื่นนะคะ
อย่างนี้บอกว่าเรียนเพราะคุณพ่อแล้วไม่ทำงานคุณพ่อไม่ว่า
คือทั้งพ่อปูเป็นเจ้าของบริษัทก่อสร้างคุมการก่อสร้างที่อยู่แล้วปูก็เรียนด้านกฎหมายที่ดินโดยเฉพาะ ก็คงไปช่วยบ้างแต่ก็คงไม่ได้ไปนั่งเต็มตัวอะไรเงี้ย
ส่วนระยะทางที่อาจจะเป็นอุปสรรคในการสานสัมพันธ์กับหนุ่มโน้ตวิเศษนั้นสาวปูก็ย้ำว่าไม่เป็นปัญหาแน่นอนค่ะ
เขาก็เคยเรียนอยู่ที่อังกฤษก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
เขาได้ปรึกษาเขาเรื่องนี้ไหมครับว่าเรื่องเรียนเรื่องอะไร
ไม่ค่ะไม่ค่อยได้คุย
เขาไม่มีห่วงหรอว่ายังไงไปนานหรือเปล่าอะไร
มีบ้างอะไรบ้าง
และปลายเดือนนี้นะคะสาวปูก็จะเหินฟ้ากลับไปเรียนต่อที่อังกฤษก่อนจะกลับมาในอีก2 เดือนข้างหน้าค่ะเพื่อเร่งถ่ายทำละครฉันรักเธอนะที่ค้างอยู่ให้จบค่ะ